ครับในข้อที่สามครับเป็นจำนวนชนิดลบ ครับเป็นจำนวนชนิดลบ เวลาเรากระจายเราก็กระจายเหมือนกับจำนวนชนิดบวกนั่นแหละครับ นะกันเครื่องหมายลบออกไปก่อนนะ แล้วก็คิดเฉพาะตรงนี้นะครับ กันเครื่องหมายลบออกมาแล้วนะกันเครื่องหมายลบมาแล้วนะ แล้วกระจายตรงนี้ มันก็คือแปดร้อยบวกยี่สิบบวกสี่ แล้วก็เลขหลังจุด ศูนย์จุดสาม บวก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง บวก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า แล้วตอนเราแปลงเราก็แปลงแค่ตรงช่วงนี้นะครับ โดยติดเครื่องหมายลบไว้ข้างหน้าเนี่ยครับติดเครื่องหมายลบไว้ข้างหน้า นะ นะครับ แปดร้อย ก็คือแปดคูณร้อย ร้อยคือสิบกำลังสอง มันก็เลยแปลงมาได้เป็นตัวนี้นะครับแปดคูณสิบกำลังสองนะครับ ยี่สิบก็สองคูณสิบ สิบก็คือสิบกำลังหนึ่ง สี่เป็นเลขหลักหน่วย ก็สี่คูณหนึ่ง หนึ่งก็คือสิบกำลังศูนย์จึงเขียนเป็นสี่คูณสิบกำลังศูนย์นะครับหลักหน่วยนะครับ ต่อไปเป็นเลขหลังจุดแล้วครับ เป็นเลขหลังจุดตำแหน่งที่หนึ่งค่าประจำหลักก็ต้องเป็นสิบกำลังลบหนึ่งก็เลยเป็นเลขสามคูณสิบกำลังลบหนึ่ง เลขโดดสามนะครับคูณกับค่าประจำหลักสิบกำลังลบหนึ่ง อันนี้ เจ็ด ซึ่งเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สองนะครับ ก็เป็นเจ็ดคูณด้วยสิบกำลังลบสอง ไอ้เจ้าเลขโดดสองตัวเนี้ยมันเป็นเลขหลังจุดตำแหน่งที่สาม มันก็เลยเขียนเป็น เลขโดดสอง คูณค่าประจำตำแหน่งนะครับหรือค่าประจำหลักก็เป็นสิบกำลังลบสามเป็นเลขหลังจุดในตำแหน่งที่สามก็สิบกำลังลบสามนะครับ เลขโดดห้าตัวนี้นะครับ เป็นเลขหลังจุดในตำแหน่งที่สี่ ดังนั้น ห้าคูณสิบยกกำลังลบสี่ ทีนี้เด็กๆลองนึกถึงแบบนี้ครับ สมมติครูเขียนเล่นๆอย่างนี้นะ นี่อย่างเงี้ย ถ้าครูเปิดวงเล็บมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ป่ะ ลบห้า ลบเจ็ด ลบสองลบเก้า นึกออกไหมครับ เออ เนี่ยครับครูเปิดวงเล็บแล้วครับ ครูจะเปิดวงเล็บที่มีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าวงเล็บเนี่ยเปิดวงเล็บเนี้ยซึ่งมีเครื่องหมายลบอยู่หน้าวงเล็บครับ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นลบครับตรงนี้เปลี่ยนเป็นลบแล้วเห็นไหมครับ เทอมนี้ จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบแล้วครับ เปลี่ยนเป็นลบแล้วครับ เทอมนี้ จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบแล้วครับ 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 เปลี่ยนหมดแล้วครับ เกิดจากการเปิดวงเล็บครับ เนี่ยลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับ ลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ งงๆอะไรกับอันนี้ไหมครับ